วันนี้จะมาพูดถึงวิธีการกินกาแฟอย่างใน ให้เนี่ยครับรื่นรม สไตล์บ้านนอกครับ <coughs> ข้างหน้านี่คือ กาแฟเนี่ยนะครับที่ผมทำคราวก่อน วันนี้เอามาตำครับแล้วผมจะใส่ในซองนี้ ซองนี้เป็นนี่ครับ กระดาษ ไม่ใช่กระดาษเลย ซองกระดาษใช่ไหมอ๋อซองกระดาษใช่ใช่เป็นซองกระดาษ นี่ครับ อย่างเงี้ย ตัก กาแฟแล้วใส่ในนี้ นี่ครับ เข้าไปในซอง นี่ เราก็ผูก เป็นถุงอย่างนี้ครับ เราก็ใส่อย่างนี้ เหมือนชาแล้วครับ เราก็เอาน้ำร้อนมาใส่ ผมชงกาแฟเหมือนชงชาครับ เป็นวิธีการดริปชนิดหนึ่งดริปด้วยถุง นี่นะ นี่ครับ พอเราตำกาแฟจนนี่ละเราก็ใส่ถุงแล้วเราก็ นี่ครับได้กาแฟ มาสกัดกาแฟออกมาครับ กาแฟก็ยังเหลืออยู่ ใส่ซองได้ เม็ดของมันก็อยู่ในถุงนี่ครับ นี่กาแฟอย่างนี้ครับ กาแฟคั่วเองกับมือ แล้วก็ปลูกเองกับมือเลยนะครับ นี่เป็นกาแฟ จากนี่ครับส่วนผม เรียกว่ากาแฟห้วยลาครับ ตรงนี้ มันจะมีห้วยครับส่วนผมมันจะมีห้วยชื่อห้วยลาเนาะ ผมก็ปลูกกาแฟตรงนี้แหละ มันจะมีน้ำเฉพาะหน้าฝนถึงหน้าหนาวครับ ผมเอามา ตั้งชื่อกาแฟอย่างนี้เนาะ นี่ครับเอามาอย่างนี้ละ จริงๆเราจะ กินไปเลยก็ได้นะ รสชาติถึงแล้ว แต่ผมจะนี่ครับใส่น้ำตาลไปด้วย เดี๋ยวไปเอาน้ำตาลก่อน มาแล้วครับน้ำตาล ถุงกาแฟนี่ผมก็ เอาทิ้งไว้ก่อน จริงๆเราแช่ไปมันเข้มขึ้นอีกก็ได้นะครับ ใส่น้ำตาลไป น้ำตาลสัก2ช้อนชา แล้วก็ครีมเทียม ได้แล้วครับ กาแฟ สไตล์แบบลูกทุ่ง แบบฉบับของผมเนาะ ก็ วันหน้าผมจะทำผลิตภัณฑ์ของผมเองเนาะแต่ต้องรอผลผลิตของผมก่อนตอนนี้ผมยังไม่ได้เก็บนะครับ ยังไงเพื่อนๆก็ติดตามผมไว้นะครับผมจะได้เห็น วิธีการทำผลิตภัณฑ์ต่างๆจากธรรมชาตินะครับ วันนี้ไปก่อนสวัสดีครับ